หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตร่วงอีกแล้วนะครับอยู่ถึง 21 จุดนะอยู่ที่ 1568.69 ครับก็ฝากเพื่อนดูแลนะครับเพราะว่า ร่วงมา 3 วันแล้วนะครับร่วงมา 3 วันแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปนะ แนวรับอยู่ตรงนี้ครับ 1543.59 ครับแนวต้านอยู่ที่ 1585.44 ตัวที่ 1 BEM เดี๋ยวพ่อกลับไปที่ Time Frame 15 นาทีก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่า มันมีแนวรับแนวต้านใกล้ๆเป็นแบบไหนนะครับ
BEM ราคา 8 บาท 45 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แท่งนี้ แล้ว BEM นะ ดันขึ้นไปก่อนนะดันขึ้นไปก่อนที่8บาท60 สตางค์ครับแล้วก็หล่นลงมาที่8บาท25จากนั้นขึ้นไปปิดที่8บาท45ครับไปดูราย1นาทีของ BEM จะเห็นว่ามีแท่งเขียวแอบเข้าเก็บนะแล้วก็มีแท่งแดงขายออกสลับกันแต่ว่าเขียวเยอะกว่าแล้วก็แท่งสุดท้ายครับ น่าสนใจครับต้องไปดู value เขา
BEM เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริหารจัดการโครงการระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 1,780 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ8บาท25 สตางค์แนวต้าน8บาท60 สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น8บาท84 สตางค์ ตัวต่อไป CHG
CHG ราคา 3 บาท 88 สตางค์ วันนี้อยู่ที่เดิมค่ะ
ไซเวย์นะ ว่าตัวนี้มันติดสแกนเราแต่ยังไม่ไปแล้วก็วันนี้ก็มาติดอีกนะครับซึ่งก็มี ข้อสงสัยว่าถ้ามันติดก็คือลงใช่ไหมลูก
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็หล่นลงมาก่อนที่3บาท78นะแล้วก็ไซด์เวย์สะสมครับค่อยๆทยอยสะสมดันกลับขึ้นไปปิดที่3บาท88เหมือนเดิมแล้วก็ดูแท่งเข้าเก็บเขียวสุดท้ายนะครับ ไปดูราย1นาทีของ CHG จะเห็นว่าเปิดปิดกระโดดนิดหน่อยนะก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ อันนี้ก็ฟันโฟก็เป็นขาขึ้นนะครับ
CHG เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ประกอบกิจการโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 448 ล้านบาทค่ะ
เสียงดังกว่านี้นะลูกนะ แนวรับ พูดอย่าง
อย่าง
3บาท74 สตางค์แนวต้าน3บาท97 สตางค์ครับสำหรับ CHG ตัวต่อไป Brook
บลุกราคา 94 สตางค์ วันนี้บวก 4 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วบลุกดันขึ้นไปสูงสุดที่96 สตางค์ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่88 สตางค์จากนั้นก็ดันขึ้นไปถือว่าปิดกระโดดนิดหน่อยนะครับสำหรับบลุก ไปดูราย1นาทีของบลุก จะเห็นแบบนี้ก็บลุกน่าจะพยายามยืนระยะที่94 สตางค์นี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้ายืนไม่ได้ก็น่าจะล่วงตามเซตครับสำหรับบลุก
บลุกเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการด้านข้อมูล หรือคำปรึกษาเกี่ยวกับการเงินและการลงทุน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่ 405 ล้านบาทค่ะ
แต่ว่าบลุกเขาออกเหรียญดิจิตอลเลยนะ
ค่ะ
ครับ แนวรับ90 สตางค์ครับแนวต้าน96 สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท4 สตางค์ ตัวต่อไป ABM
ABM ราคา 2 บาท 66 สตางค์ วันนี้ติดลบ 20 สตางค์ค่ะ
มันจะกลับตัวลูกดูยังไงเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ค่อยๆทยอยดาวลงมาครับลงมาต่ำสุดที่2บาท62 สตางค์แล้วกลับขึ้นไปปิดที่2บาท66 สตางค์ครับไปดูราย1นาทีของ ABM จะเห็นว่า ขึ้นไปปิดเขียวนิดนึงอาจจะขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนก็ฝากพิจารณาครับสำหรับ ABM
ABM เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น
ดู value เขา
เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายดีอยู่ที่ 232 ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะครับเพราะว่าตลาดพานิคช่วงนี้ แนวรับ ABM 2บาท56 สตางค์แนวต้าน2บาท68 สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท86 สตางค์ ตัวต่อไป CMO
CMO ราคา 4 บาท 32 สตางค์ วันนี้บวก
92 สตางค์ก็จะรู้จะไปต่อหรือว่าจะดาวนะต้องดูครับ
92
เปิดตลาดแท่งนี้ครับทะยานเลยครับดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท4บาท32 สตางค์ แล้วก็ไม่หล่นเลยนะไปดูราย1นาทีของ CMO ครับจะเห็นว่า ตรงนี้จะมีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บสลับขายออกนะก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ ตรงนี้ก็ Smart MACD ก็ไต่ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหมสำหรับ CMO
CMO เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับจ้างจัดนิทรรศการและงานบันเทิงต่างๆ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 112 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 4 บาท 19 สตางค์ครับ แนวต้าน all time high สำหรับ CMO all time high สำหรับช่วงนี้นะ เราจะไม่นับย้อนกลับไปปีก่อนๆนะครับสำหรับ CMO นะ ตัวต่อไป UChem
ยูเข้ม ราคา 2 บาท 70 สตางค์ วันนี้บวก 10 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ UChem ดันขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ล่วงลงมาที่2บาท56ครับ จากนั้นถือว่าสะสมสายแล้วก็ขึ้นไปปิดเขียว ขึ้นไปปิดกระโดดนะ กระโดดนิดนึงนะครับที่2บาท70 สตางค์ไปดูราย1นาทีครับ จะเห็นว่า UChem sideway down แล้วก็ขึ้นไปปิดกระโดดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแท่งใหญ่เข้าเก็บก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ UChem
ยูเข้มเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับนำเข้าและจำหน่ายเคมีภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 91 ล้านบาทค่ะ
ตัวต่อไป TCC
TCC ราคา 1 บาท 32 สตางค์ วันนี้บวก 1 สตางค์ค่ะ
บวก1สตางค์นะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ TCC ก็ sideway up down นะสะสม ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะ ก็ยัง sideway สะสมอยู่นะครับ ไปดูราย1นาที จะเห็นว่ามีคนขายออกท้ายตลาด แต่ว่าติดสแกนใช่ไหม
ค่ะ
เขามีสัญญาณใช่ไหมลูก
มีค่ะ
โอเค
TCC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจด้านการลงทุนโดยการถือหุ้นและเข้าไปบริหารงานในบริษัทต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 58 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท28สตางค์ครับ แนวต้าน1บาท36สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท39สตางค์ครับ ช่วงนี้เล่นสั้นออกเร็วนะ ปลอดภัยครับ ตัวต่อไป AF
AF ราคา 1 บาท 23 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว AF ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท27สตางค์นะ แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบหนึ่งที่1บาท19สตางค์จากนั้นขึ้นไปปิดที่1บาท23สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีของ AF จะเห็นว่ามีคนทยอยขายออกท้ายตลาด แต่ว่า3แท่งสุดท้ายซื้อเข้านะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ AF
AF เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับประกอบธุรกิจแฟคตอริ่งภายในประเทศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 44 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท17สตางค์ครับ แนวต้าน1บาท27สตางค์ตัวต่อไป K
เค ราคา 1 บาท 81 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
บวก6สตางค์ครับ6สตางค์นะ
6 สตางค์
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ว K ดันขึ้นไปเลยนะแล้วก็ sideway พยายามยืนระยะด้านบนให้ได้นะรอบแรกอยู่ที่1บาท83สตางค์แล้วก็หล่นลงมาครับหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท76สตางค์อันนี้คือกรอบล่างของเขานะกรอบล่างอยู่ตรงนี้ 1.76 ถ้าลงมาแถวๆนี้ก็ถ้าหุ้นแบบเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็น sideway ในกรอบนะเขาเรียกนะ ด้านบนจะเป็น1บาท86ครับก็ sideway สะสมแล้วก็ไปปิดที่1บาท81ไปดูราย1นาทีของ K จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บช่วงท้ายตลาดนะครับถือว่าขึ้นไปปิดโดดนิดนึงนะสำหรับ K ครับ
เค เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 39 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท76สตางค์แนวต้าน1บาท83สตางค์ครับสั้นๆนะครับถ้าเขาทะลุได้นะทะลุแนวต้านตรงนี้1บาท83ได้จะเป็นแนวต้านใหม่ก็คือ1บาท96สตางค์ ตัวต่อไป PF
PF ราคา 49 สตางค์ วันนี้บวก 1 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ว PF ไม่หล่นนะก็คือชาวบ้านชาวเมืองเขาหล่นตามเซตนะแต่ว่า PF ฐานค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็คือลงมาต่ำสุดที่47สตางค์แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดเขียวที่49สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า น่าจะไซด์เวย์ยืนระยะที่ตรงนี้49สตางค์ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ PF
PF เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับโครงการทาวน์เฮาส์และบ้านแฝด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ44สตางค์ครับแนวต้าน51สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น54สตางค์ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือ CWT
CWT ราคา 3 บาท 40 สตางค์ วันนี้ติดลบ 2 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ไหนล่ะแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท44สตางค์แล้วก็หล่นลงมาที่3บาท34สตางค์แล้วกลับขึ้นไปปิดที่3บาท40สตางค์ครับสำหรับ CWT ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งใหญ่ขายออกแล้วก็แท่งเขียวเข้าเก็บช่วงท้ายตลาด เป็นผลทำให้ CWT ปิดโดดนิดนึงแต่ว่า CWT เขามีข่าวแล้วลูกนะ ได้ดูไหม
ไม่ได้เจอ
ก็ฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วยนะครับสำหรับ CWT เขาเหมือนเขาจะมีข่าว
CWT เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ3บาท34สตางค์แนวต้าน3บาท46สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท49สตางค์ CWT เขามีข่าว อะไร เขามีข่าวว่า ทำธุรกิจ เบาะหนัง กับ SKC นะครับ มีกำไรพุ่ง132ล้านบาทตอนนี้นะ เขาคุยว่าเขาได้กำไรประมาณนี้โม ตัวต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับติดสแกน2ตัวก็คือ Brook Warrant 6มันมีสัญญาณเหรอลูก
มีค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับราคาเท่าไหร่นะ
บลุ๊คราคา 57 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วบลุกดันขึ้นไปสูงสุดที่60สตางค์จากนั้นหล่นลงมาต่ำสุดที่53สตางค์แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่57สตางค์ครับแล้วแท่งเขียวเข้าเก็บ ไปดูราย1นาทีของบลุกวอลเลน6จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บสลับกับแท่งแดงนะครับก็ฟันโฟสุดท้ายเป็นขาขึ้นนะครับก็คือมันนี่ ไหลเข้าขึ้นนะตรงนี้นะ ดูไหมพ่อไม่รู้จะอธิบายไง
บลุ๊ค Warrant 6 มี value ราย day อยู่ที่ 17 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ50สตางค์ครับแนวต้าน60สตางค์ถ้าทะลุ60สตางค์ได้ก็จะเป็น all time high ตัวสุดท้ายติดทั้งแม่ทั้งลูกนะก็คือ K Warrant 1
เค Warrant 1 ราคา 63 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
5สตางค์เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ว K Warrant 1ดันขึ้นไปก่อนที่64สตางค์นะครับแล้วก็ลงมาสะสมแล้วก็ตลาดเซ็ตขาลงแต่ว่า K สวนทางนะครับดันขึ้นไปสูงสุดที่66สตางค์แล้วหล่นลงมาต่ำสุดอีกรอบหนึ่งที่62แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่63สตางค์ครับไปดูราย1นาทีของ K Warrant 1จะเห็นว่ามีคนเทขายออกท้ายตลาดแต่ว่าแท่งสุดท้ายซื้อเข้าจึงทำให้ K Warrant 1ปิดเขียวนิดหน่อยนะ
เค Warrant 1 มี value ราย day อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ56สตางค์แนวต้าน71สตางค์ครับสำหรับ K Warrant 1มีข่าวไหมลูก
มีข่าวหุ้น Warrant จะเข้าตลาดพรุ่งนี้ 2 ตัวก็คือ BTS Warrant 8 แล้วก็ Planet Warrant 1 ค่ะ
อ๋อมีราคาไหมลูกไม่มี ลูกไม่ได้จดใช่ไหม
ไม่ได้จดค่ะ
ก็ฝากเพื่อนหาข้อมูลครับสำหรับ BTS Warrant 8 แล้วก็ Planet Warrant 1 มันเหมือนจะมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามา 2 ตัวนี่แหละ มันมี NCL กับอีกตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ ช่วงนี้ตลาดผันผวนนะครับ แล้วก็ร่วงอย่างแรงก็ฝากเพื่อนพิจารณาตัวเองนะครับ ปรับ อาจจะต้องมาถือก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ